ก็หลังจากวันที่ 26 มีนาคม 2567 ก็รอที่ตัวเองจะหยุดงานแล้วก็มามีเวลานั่งตัดต่อคลิป ก็รอวันนี้ค่ะ ก็รอ ในที่สุดก็ได้มานั่งทำคลิป ในฐานะที่เราเป็น FC ของแอฟทักษอรกับนนกุลชานนท์วันที่ 26 มีนาคม 2567 เป็นเซอร์ไพรส์ที่พิเศษที่สุดสำหรับ FC อย่างเราแล้วก็หลายๆ คนที่ชื่นชม แอฟทักษอรกับชานนท์นนกุล จริงๆ แล้วก็ เซอร์ไพรส์ของวันที่ 26 เนี่ยก็อยากเก็บไว้ในช่องของตัวเอง เพราะว่าเราเห็นโพสต์ของนนกุลแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ว่างที่จะมางานนี้ แต่ในที่สุด เขาก็มา น่ารักที่สุดเลยค่ะ และวันที่ 26 มีนาคม 2567 นี่แหละค่ะ มีดราม่าเยอะมาก หลังจากที่แอฟทักษอรได้โพสต์รูปลูกสาวน้องปีใหม่เดินจูงมือนักเตะลงสนาม หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ต คอมเมนต์มาแบบ อ่านแล้วก็สุดยอดจริงๆ รู้สึก ก็อยากให้กำลังใจค่ะ ที่มาพูดตรงนี้ก็คือ แค่อยากให้กำลังใจ คือจริงๆแล้วก็ไม่อยากดราม่าอะไร เพราะว่าก็มีหลายคนที่หาว่าเราเนี่ยอวยแอฟทักษอร จริงๆแล้วก็ไม่ใช่หรอกค่ะ คือเราชื่นชมในความเป็นแอฟทักษอร ชื่นชมในความเข้มแข็ง ชื่นชมในความสวยน่ารักอ่อนหวานของเขา ชื่นชมมานานแล้วค่ะ ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากจะให้กำลังใจเธอ วันที่ 26 มีนาคมนี่มันเป็นความทรงจำของเราเลยว่ามันมีอะไรหลายๆอย่าง เกี่ยวกับเรื่องของแอฟทักษอรเข้ามา มีทั้งเรื่องที่เราดีใจมีความสุข และมีทั้งเรื่องที่เรารู้สึกแย่ไปกับเธอ และในวันนั้นน้องก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดี และผู้จัดเองก็คงจะมองคนละมุมกับคนที่คอมเมนต์ และนี่คือสิ่งที่ดีๆ ที่เราควรชื่นชมไม่ใช่เหรอคะ ทำไมคะ การที่มีคนทำสิ่งที่ดีๆมันทำให้หลายๆคนรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมตรงนั้นเลยเหรอคะ เราก็อาจจะเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก เราก็เลยมองตรงนั้นว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่สวยงาม จริงๆแล้วตรงนี้ มันไม่น่าจะเป็นประเด็นปัญหา แต่มันก็เกิดขึ้น เราก็แค่ให้กำลังใจคุณแอฟทักษอรนะคะ ในฐานะที่เราเป็น FC ของเธอ โอเคนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ